ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊แปดเก้า Channel เอ็กซ์ สาม กันนะครับผมมาวันนี้อยู่ในเกม Lucky neko ผมไม่รอนะผมมาวันนี้เวลาได้เวลาตีหนึ่งห้าสิบหกนาทีก็ขอเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับผมมาวันนี้ทุนมาน้อยเก้าสิบหกบาทก็ขอจัดกันเลยสักแป๊บหนึ่ง <laughs> ป่ะ เป็นการเสียเวลาวันนี้ขอเดินสัก bet สองแล้วกันนะอาจจะไม่เยอะมากนะครับผมนะค่อยๆเพียงค่อยๆไปนะไม่รีบร้อนป่ะ Let's go auto ห้าสิบนะครับผมไหม วันวันสองวันนี้ผม ชอบเปิด auto ห้าสิบนะเพื่อนนะ รู้สึกรู้สึกว่าแบบ มันจะมีพวก scatter free game เข้ามาใน auto นี้แล้วมัน มันทำให้เราได้กำไรไม่มากแต่ว่าได้พอพอแบบ ไม่กดดันตัวเองนะเพื่อนนะเออผมเป็นมาหลายรอบแล้วก็คือแบบโอ้โหเข้าแต่ละทีแบบคุ้มเออ นะช่วงนี้อะไรติดนิดนึง <laughs> แต่ไม่รู้ว่ารอบนี้ free game จะเข้าหรือเปล่านะ แต่ผมยังเชื่อมั่นว่า สูตรนี้ของผมยังดีอยู่เหมือนเดิมนะสูตร auto ห้าสิบนะเปิดมา ถ้าจะเอามาไอ้ bet ที่เอามา auto แนะนำว่าไม่ควรเกินสี่นะเพื่อนนะ ในช่วงนี้ bet เสียไม่ค่อยจะดีแต่ก็เริ่มกลับมาแล้วแหละมาโอ้โหดู เป็นไง โอ้โห free game ยังไม่เข้าเนี่ย ตัวแจกโหดแล้วอือหือ สุดจริงไว้ ไปกันต่อดีครับรออะไรเออ <laughs> โหดซะอย่างเออ บาย ยาวไปยาวไป โอ้ยโอ้ยสวยเลยคูณสอง เนี่ย เป็นไง โหดไหมล่ะ เออโหดไหมล่ะพี่ อืมเดี๋ยวมาดีนะ อ่าไปกันต่อแล้วกันนะ แล้วแค่ยี่สิบเอ็ดรอบนะครับเพื่อนนะ ก็จะหมดแล้วละนะ เอากันหน่อย เอากันหน่อยเว้ย อืม หนึ่งบาทโอ้แตกสลั่นได้มาหนึ่งบาท โอ้พระเจ้า อ่ะก็หมดแล้ว กำไรอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ผมว่าก็นะมัน มันทำให้เราได้เล่นต่อ ร้อยกว่าบาทนี่ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะกับทุนเรามาแค่เก้าสิบหกบาทนะเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมกำไรไม่ค่อยเยอะมากแต่ว่าอย่างน้อยมาขึ้นมาเราเล่นได้แบบคลายความกดดันนะเพื่อนนะไหม เดินไปแล้วก็ใส่ต่อครับผมไหม เดี๋ยวย้ายไปก่อนได้กินเรื่อยๆก็ดีว่าไม่ได้อะไรเลยดีว่าขาดทุนเข้าเนื้อ แน่ ไป สวยจังวันนี้คูณสอง เอาเรื่อง สิบเก้าบาท คูณหกจังวันนี้โอ้โหตัวคูณเริ่มไหลมาเทมาแล้วเพื่อน <laughs> ก็เรียกว่าเริ่มมาดีอะนะ อ่าบาย อืม ใช้ได้ very good อืม ตกใจเลยโอ้โหสี่หนึ่งทีเอ้ย เป็นไง นี่ยี่สิบเจ็ดบาทนิ่มนิ่ม นิ่มนิ่มเน้นเน้นเนื้อเนื้อครับผม มาละจะโหดไปไหนล่ะเนอะ ไม่ต่อเว้ย มา จัดไปยายเสียว อือหือ มาอยู่ที่ร้อยนะครับแม่อีกไม่นานดูทรงนะลงมาเก้าสิบเนี่ย <laughs> แต่ก็ยังดีที่มันขึ้นบ้างอะไรบ้างเออมันไม่ได้แบบแช่ แช่อย่างเดียวอะมีขึ้นมีลงไง พอให้รู้ว่ามันมีทั้งดูบนมีทั้งคอมโบ ไปเอาตัวสามสี่สักที เผื่อมันได้โอ้ยสวยดอกนี้สวยๆหกร้อยเจ็ดสิบสองบาทเพื่อนๆ โอ้โห มาดีจ้าดว้าว โอ้ว้าวเลย ผมนี่ว้าวเลยเร็ว โอ้ มาโหดจริง เป็นไงโหดไหมล่ะโหดไหมล่ะพี่ดีไหมนะผม <laughs> โอ้บอกเลยว่าเดี๋ยวสุดจริง มา อุ้ย scatter มีลุ้น สี่ช่องเพื่อนๆไหม สี่ช่องอะไรเกิดได้ สี่ช่องอะไรก็เกิดขึ้นได้ ไป ยาวไป ยาวไป อือหือ แล้วแค่แปดรอบเจ็ดรอบหก มันจะเป็นคูณสองหนึ่งที่ปราบเขาให้หวานหวาน มา มันก็จะหมดแล้วนะเพื่อนนะ อือหือ ไปเจ็ดร้อยบาทเดินต่อแล้วกันเนาะอืม เบ็ดสิบ เอานิดเดียวฮะขึ้นพันแล้วเมื่อไหร่อีกนิดเดียว มาจะไปสู้กันไปอีกนิดนึง ยาวๆไปแล้วเนอะ อืมโอ้ยสีหวานได้พลังข้าวปั้น ข้าวปั้นนะไม่ใช่คำปั้นนี่ ออกมาดีอยู่ ตรงนี้อย่างนี้คูณสองเขียนรวยมาหรือเปล่าแถวสองอย่างนี้อืไม่เข้าถ้าเมื่อกี้น่าน่าได้คอมโบคูณสองไปเรื่อยๆอย่างไรเออ ลงมาที่ห้าร้อยแล้วครับผมไหม ห้าร้อยไม่ใช่ปัญหา มาเรื่อยๆไม่รีบไม่ร้อน ใจเย็นๆใจร่มๆไป สวยงามไม่ก็ มาดีไว้ แล้วก็มาดีไว้ สุดๆไปเลยสุดๆไปเลย โอ้โหผมนี่เลยอย่างชอบเลย มา เบ็ดยี่สิบไปเลยไหมเอาให้มันถึงสักพันกว่าก็ยังดี <laughs> ก็อย่างเดียวก็จะไปถึงเนี่ยแหละเพื่อนเออมา มา มาเรื่อยๆเป็นเนาะเพื่อนๆเนาะ อืม แน่แน่ อือหือ ลงที่สองร้อยอะรอดไหมเนี่ย เมื่อกี้อย่างดีอะตอนนี้ยังดูด เอาไว้ <laughs> อย่าเพิ่งดูดมากอะรู้พี่ โอ้ใจไม่ดีเลย เออ มาเท่าไหร่เนี่ย เท่าไหร่เนี่ยคอมโบเนี่ย โอ้โห สักทีสองพันเพื่อนเพื่อนสองพันสี่ มา ขอเสี่ยงทายแล้วกันซื้อฟรีเกมแล้วกันไหนๆขึ้นมาขนาดนี้แล้วก็ไม่มีอะไรจะเสียแล้วมีอะไรได้ก็ได้มาซื้อสักพันห้า ไม่ขนามือดอกบอกไว้ก่อนนี่ ไปแล้วกันนะเออ ถ้ามันดูดผมหยุดเลยนะเออจะไม่เล่นต่อเลยเพราะอย่างน้อยเอาทุนมาแค่นี้กำไรเท่านี้ก็ถือว่าคุ้มมากละ แต่นี่ก็ลองเสี่ยงเสี่ยงดูเพราะซื้อไม่รู้ว่ามันกลับมาดีแล้วหรือเปล่า อันนี้ก็ถือว่าเช็คไปนะเพื่อนนะอืม เช็คเรตติ้งนิดหนึ่งเรตติ้งไม่ใช่เรตติ้ง <laughs> ลิ้นมันพัน มาเนาะ ใจเย็นใจร่มครับผมได้มาห้าร้อยบาทดอกแรกแล้วเรียบร้อย จากนี้คูณสี่เป็นหนึ่งครั้งนะครับที่สี่สิบบาทครับผมมาเหลือแปดเปิด แปดเปิดไว้ก็ถือว่าจะได้เรื่อง คูณสิบสี่แล้วก็ผมมาตัวคูณเริ่มไหลมาเทมาจังหวะนี้ยังไงต่อเลยครับสุดท้ายท้ายสุด จะเป็นคอมโบที่โหดๆนะฮะรอบ้างหรือเปล่านะ โอ้โหดูทรงมันเงียบเนี่ยตัวคูณก็มาอย่างดีนะเพื่อนดูดิ โอ้โหแต่ว่าการแตกคือแบบส่วนทางจัด แปดสิบแปดบาทนะก็ผมมาอ่ะ ได้อยู่มันได้อยู่เลย รอบสุดท้ายท้ายสุดโอเคยังมีแตกส่งท้ายพันโอ้โห กำไรอีกแล้ว หนึ่งพันห้าสิบหกบาทเนอะเพื่อนแม่ ยอดรวมก็รวมรวมได้ที่หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบส่วนยอดรวมเราได้มาสามพันนิดนิดหน่อยหน่อยนะเพื่อนอ่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะกันนะครับ